เนื่องจากเพราะมันต้องใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้เดิม
ครับ
ใช่ไหมครับผมเดิมแต่ว่าตัวนี้มันใช้ map อยู่แล้วคือตัวเนี้ยไอ้ตัวไอดีจะเป็น map sensor แล้วเข้ากล่อง อันนี้มันเข้าเสร็จปั๊บไอ้โครงสร้างบางอย่างมันจะไม่ตรงเพราะว่าลิ้นอะไรมันจะไม่ได้ set up มาจากเครื่อง K แต่ว่าอันนี้มันเป็นเครื่องยนต์เดิมมันเป็นลิ้นไฟฟ้า
ครับ ครับ
แต่ว่าไอ้บล็อกช็อตอ่ะมันไม่ได้ต่างกับเดิมถูกไหมมันเป็นบล็อก K เหมือนเดิม
อืม
เซ็นเซอร์หลักๆก็ยังใช้แบบเดิมได้อยู่ก็เลยมาตรงนี้
ครับ
ก็เลยทำให้ตัวไอ้ช็อตของพี่มันไม่ได้ต่างไปมากเนี่ยเดี๋ยวเราไล่ดูไม่เป็นไรเดี๋ยวว่างๆจะไปเรื่อยๆอันนี้เหรอครับอันนี้
รถเป็นไรคะ
ใช้แก๊สไม่ได้ครับเพราะว่าไอ้ plunger solenoid ข้างในมันช็อตกันมันร้อนๆน้ำมันละลายไปหมดแล้ว ไอ้น้ำยาเคลือบ
อืม
<laughs> ก็เลยเรียบร้อย
ขดลวดมันช็อตขดลวดที่จะจ่ายแก๊ส
เลสโมเล่ไปแล้ว แต่มันไม่ได้แบบเป็นทันทีไงมันร้อนๆแล้วมันเป็น ก็เลยตรวจสอบแล้วถึงเจอแล้วถึงได้เปลี่ยน
อืม เป็นบ้างดีบ้างเป็นบ้างดีบ้าง
ไม่คือเขาพยายามจะให้เราอยู่กันนานๆคุยกันยาว
จะไม่จะได้ไม่ต้องเสียไม่ต้องเปลี่ยนไงก็เลยลองดูก่อนไงพอตรวจสอบจนครบแล้วว่ายังไงก็ไม่รอดแล้วยังไงก็แกก็กลับบ้านเก่าแล้วอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแค่นั้นเอง
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนตัวรางหัวฉีดใหม่ แล้วก็ set up ปรับจูนใหม่เพราะตอนที่จูนมาค่ามันจะไม่พอดีมันห่างกันมากตอนนี้ทำให้มันอยู่ในพอดีกัน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยว รอไป run-in ก่อนแล้วกลับมาจูนใหม่อีกรอบ
ๆสักเดือนหนึ่งมาใหม่
ได้
ได้ค่ะอันนี้ CRV เอ้ย
CRV ว่าคันนี้มีการแปลงครับเพราะเครื่องยนต์มีการเอาบล็อกของปีใหม่ ใหม่กว่ารถไปเยอะเลยนะ <laughs> ใส่
อืมเพราะว่ามีเจ้าของเป็นนักประดิษฐ์
ใหญ่ไป10 กว่าปี
เพราะผมมองผมจำได้ว่าท่อไอดีไอ้ตรงเนี้ยมันแปลกๆใช่ไหมผมมองเอ้ยไม่ใช่แล้วมันของตัวนี้
ครับ
ก็คนทำก็โอเคนะเพราะเขาทำเป็น
ดูนะครับตัว มีที่เด็ดอีกแล้วนะครับไอ้ที่ไฟกระพริบอยู่นะครับ
สนิมอ่ะ
ครับการสนิมไฟฟ้า
สนิม ยิงไอออนไว้เลย
ครับ
หายากเนี่ยเดี๋ยวนี้หายังหาซื้อได้อยู่เลยตัวนี้
เฮ้ยวงจรง่ายมากวงจรง่ายมากวงจรง่ายมาก
นะ เหมือนผมเคยทำสมัยเด็กๆในชัยพฤกษ์วิทยาศาสตร์
ๆครับ เออ
อันนี้ชอบปั่นจักรยานเหรอคะมีแหลกด้วย
นาน
เปล่าครับนี้เอาของไปบริจาคต่างจังหวัด
อ๋อชอบทำบุญใช่ใช่พี่โจชอบทำบุญ
ใช่ใช่ ใส่ทำบุญ
สายบุญนะคะพี่โจสายบุญ
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้สายอากาศ
เซนเซอร์
สายอากาศวิทยุครับ
แบบว่าแคมอยู่
สายอากาศวิทยุรับส่ง
อ๋อพี่ไม่ทำทางตรงนะ
ผม เวลาไปเวลาไป
เจ๊บอ
มันพังแล้วแต่คือผมมีสารพัดความถี่อยู่ในรถแล้วก็เข้าป่านี่คือเรียกได้ทั่วโลกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ไป
มีได้หมดเลย
ครับ
อ่ารถนักประดิษฐ์รถนักประดิษฐ์
มี แต่ก่อนผมมีสอบวิทยุได้นะแต่ก่อน X-ray Tango Tango สมัยก่อนผม
อ๋อ
HS Zero ตอนสอบไป HS1 แล้วก็ไม่มีเงินซื้อเครื่อง
อ๋อ ครับ
แล้วค่อยไปซื้อเครื่องได้ตอนที่ HS Zero ตอนนี้ ลืมหมดแล้ว